ฮัลโหล
ฮัลโหล ที่รักอยู่ไหนคะ
อ๋อ ผมอยู่ที่บริษัทมีอะไรหรือเปล่า
วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เราไปกินข้าวข้างนอกกันไหมคะ
อ๋อ ผมลืมเลยอะ วันนี้ผมต้องไปคุยงานกับลูกค้า ไว้ผมชดเชยให้คุณวันหลังนะ แค่นี้ก่อนนะ ผมต้องรีบไปประชุมแล้ว
งานคงยุ่งมากเลยสินะ ว่าแต่บริษัทมาตั้งตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
คุณอย่าเข้าใจผิดนะ เขาเป็นน้องที่ฝึกงานบริษัทผมเองอะ วันนี้น้องเขาไม่สบายใจ ผมเลยพาน้องเขาออกมานั่งเล่นเฉย
ใช่ค่ะ หุบปาก ใครใช้ให้เธอพูด คุณเป็นผู้ชายอบอุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ฉันแต่งงานกับคุณมา3 ปี ฉันไม่เคยเห็นได้รับความรู้สึกนั้นบ้างเลย ดูสิ หัวหน้าลำเอียงแค่ไหนอะ คนอื่นเขาทำงานผิดตั้งหลายรอบไม่เห็นจะว่าเลย ที่ฉันนะทำผิดแค่รอบเดียว ว่าจังเลย
แล้วทำไมหัวหน้าคุณไม่ไปด่าว่าคนอื่นบ้างอะ ก็เพราะว่าคุณทำผิดจริงๆไง เขาถึงด่าคุณไง
ที่รัก ช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยอะเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันสักวันสองวันไหม
ผมก็เห็นคุณเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ผมไม่มีเวลาหรอก ผมต้องทำงาน
เขาแค่รู้สึกไม่สบายใจ คุณก็หยุดงานมานั่งเล่นเป็นเพื่อนเขา ตอนที่ฉันไม่สบายใจ อยากคุยอยากปรึกษา คุณกลับบอกว่าฉันงี่เง่า เรื่องเยอะ วันเกิดฉันคุณจำไม่ได้ ฉันไม่เคยว่า แต่ขอแค่คุณมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อน คุณกลับโกหกฉันว่าคุณติดประชุม แต่มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนเขา ตกลงคุณเป็นสามีใครกันแน่
พอเถอะมิว คุณเริ่มจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เขาว่ากันว่าคุณเป็นสามีภรรยากัน ต้องรักษาน้ำใจกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน แต่คุณกลับมาหักหลังฉันแบบนี้
มันจะมากเกินไปแล้วนะ ผมต้องขอโทษคุณเลยนะ ผมกะจะพาคุณมากินข้าวที่นี่ แต่ดันมาเจอเรื่องแบบนี้ งั้นคุณกลับบ้านก่อนนะ
นั่งลง ฉันพูดขนาดนี้แล้วทำไมคุณถึงไม่สนใจความรู้สึกฉันบ้าง ฉันทำอะไรให้คุณ คุณถึงทำกับฉันแบบนี้
คุณหยุดพูดได้แล้ว เห็นไหม เขากลัวจนตัวสั่นหมดแล้วเนี่ย
ได้ ฉันจะหยุด แล้วคุณฟังฉันให้ดีๆนะ เราหย่ากัน เราสองคนไม่มีทรัพย์สินร่วมกัน บ้านเป็นทรัพย์สินก่อนแต่งงานของฉัน ส่วนรถพ่อฉันให้ฉันเป็นของขวัญตอนแต่งงาน คุณกลับไปเก็บข้าวของของคุณแล้วออกจากบ้านฉันไปซะ
นี่คุณหมายความว่าไง
คุณหมายความว่าไงงั้นเหรอ ตอนนี้ฉันจะบอกให้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นอดีตภรรยาของผู้ชายเร็วๆคนนี้